เยอรมนีไม่เพียงแต่ขึ้นชื่อเรื่องปราสาทที่สวยงาม แต่ยังมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับภูตผีปีศาจที่น่ากลัวไม่แพ้ชาติใดในโลก วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ 10 อันดับผีเยอรมันที่น่ากลัวที่สุด ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 The Heinzelmännchen Heinzelmännchen หรือเหล่าภูตผีแคระผู้แสนขยัน เป็นตำนานพื้นบ้านที่โด่งดังจากเมืองโคโลนในประเทศเยอรมนี พวกเขาเป็นที่รู้จักในฐานะสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่แอบมาช่วยเหลือผู้คนในยามค่ำคืน เพื่อให้งานเสร็จสิ้นก่อนรุ่งสาง โดยที่ไม่มีใครนั้นรู้ตัว ตำนานของไฮเซนแมนชั่นนั้นมีมาอย่างยาวนาน และถูกบันทึกครั้งแรก โดยนักกวีชาวเยอรมันในปี 1826 ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นที่นิยมอย่างมากในประเทศเยอรมัน โดยเรื่องราวเล่าว่าในอดีตของชาวเมืองโคโลน สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานบ้าน เพราะมีไฮเซนแมนเชิร์ตที่คอยช่วยเหลือ คนอบขนมปังจะตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ก็พบว่าขนมปังนั้นอบเสร็จเรียบร้อย คนขายเนื้อเมื่อตื่นขึ้นมา ก็พบว่าเนื้อนั้นถูกหั่น และถูกจัดวางเตรียมไว้อย่างเรียบร้อย เพื่อพร้อมสำหรับวางขาย ช่างไม้เมื่อตื่นขึ้นมา ก็กลับเห็นเฟอร์นิเจอร์นั้นถูกประกอบอย่างเสร็จสมบูรณ์ ไฮเซลแมนเชิร์ตจะปรากฏตัวภายใต้ความมืดมิดของยามค่ำคืน พวกเขาจะทำงานอย่างเงียบเชียบ และหายตัวไปก่อนรุ่งอรุณจะมาถึง พวกเขาไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ นอกจากการทำงานและได้ช่วยเหลือผู้คน แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดก็มาถึงจุดพลิกผัน เมื่อภรรยาของช่างตัดเสื้อคนหนึ่ง เกิดความอยากรู้อยากเห็นเป็นอย่างมาก เธอสงสัยว่าใครที่มาช่วยสามีของเธอทำงานทุกคืน เธอจึงได้วางแผนที่จะแอบดูภูตแคระเหล่านี้ โดยเธอได้โปรยถั่วลันเตาไว้บนพื้นบันไดทางเดิน ที่เชื่อกันว่าไฮเซลแมนเชิร์ตจะใช้เพื่อทำให้พวกเขาหกล้มและเผยตัวตนที่แท้จริง แต่เมื่อพอตกกลางคืน เมื่อไฮเซลแมนเชิร์ตหกล้มและถูกจับได้ พวกเขารู้สึกโกรธเคืองเป็นอย่างมาก ที่ความลับของพวกเขานั้นเปิดเผย นับตั้งแต่นั้นมา พวกเขาก็ไม่เคยปรากฏตัวในเมืองอีกเลย และชาวเมืองก็ต้องกลับมาทำงานด้วยตัวเองอย่างที่เคยเป็นมา โดยตำนานของเรื่องนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาของผู้คน ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็น หรือความหวังว่าจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิต นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงผลลัพธ์ของการไม่รู้จักพอในสิ่งที่มี หรือการพยายามที่จะเปิดเผยความลับที่ควรจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ อันดับที่ 9 เพิร์สตา เพิร์สตาเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานพื้นบ้าน ที่โด่งดังในแถบเทือกเขาเอลป์ของยุโรป โดยเฉพาะในประเทศเยอรมนีและออสเตรเลีย เธอเป็นเทพธิดาที่มีบทบาททั้งในฐานะผู้ให้พรและผู้ลงโทษ ลักษณะของเพิร์สตานั้นกล่าวว่าเธอเป็นหญิงสาวที่งดงาม เปล่งประกายดุจแสงจันทร์ สวมชุดสีขาวบริสุทธิ์ที่ตกแต่งด้วยเครื่องประดับทองคำและเงิน เธอเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ บางตำนานกล่าวว่าเธอเป็นหญิงชราที่น่าเกลียดน่ากลัว มีจมูกยาว เท้าข้างหนึ่งใหญ่ผิดปกติ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอัปลักษณ์และความน่ากลัว โดยเธอจะมาพร้อมกับการลงโทษและความโชคร้าย อันดับที่ 8 เอิร์ลคิง เอิร์ลคิง เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานพื้นบ้านของประเทศเยอรมัน ที่โด่งดังและน่ากลัวที่สุด เขาไม่ได้เป็นกษัตริย์ในความหมายปกติ แต่เป็นภูตแห่งความตายที่ซุ่มซ่อนอยู่ในป่า และมีอำนาจในการล่อลวงผู้คน โดยเฉพาะเด็กๆให้หลงเข้าป่า โดยเอิร์ลคิงมีความสามารถในการสร้างภาพลวงตา และเสียงล่อลวงให้ผู้คนหลงผิด โดยเฉพาะเด็กๆที่มีใจบริสุทธิ์ มันมักจะปรากฏตัวในป่าที่มืดมิด บางตำนานเล่าว่าเขาเป็นชายชราที่มีเขายาว บางครั้งก็เป็นภาพของมงกุฎที่สวมอยู่บนความมืดมิด หรือเป็นเพียงเงาที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เสียงของเขาสามารถเปลี่ยนไปมาเพื่อล่อลวงเหยื่อ โดยอาจจะเป็นเสียงนุ่มนวลที่ชวนฝันสำหรับเด็กๆ บทกวีของเกอเธเป็นผลงานชิ้นเอกที่สร้างภาพลักษณ์ของเอิร์ลคิง โดยเนื้อเรื่องจะเล่าถึงชายคนหนึ่งที่กำลังขี่ม้า พาบุตรชายที่ป่วยหนักกลับบ้านในยามค่ำคืน ในระหว่างทาง เด็กชายได้ยินเสียงของเอิร์ลคิงที่พยายามล่อลวงให้พวกเขาไปอยู่ด้วย โดยสัญญาว่าจะมอบสิ่งสวยงามต่างๆให้ แต่ชายผู้เป็นพ่อนั้นกลับไม่ได้ยินเสียงในสิ่งที่ลูกชายพูด เขาพยายามปลอบลูกว่านั่นเป็นเพียงเสียงลม บทกวีดำเนินไปอย่างตึงเครียด เมื่อเอิร์ลคิงทวีความรุนแรงในการล่อลวง จนกระทั่งเด็กชายนั้นหวาดกลัวอย่างสุดขีด และเมื่อทั้งคู่มาถึงบ้าน เด็กชายก็สิ้นใจอยู่ในอ้อมแขนของพ่อ บทกวีนี้สื่อถึงความกลัวต่อสิ่งชั่วร้ายของธรรมชาติ และความเปราะบางของชีวิต อันดับที่ 7 นันครับ นันครับ เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานพื้นบ้านของประเทศเยอรมัน โดยคำว่านังครับ มีความหมายว่าอีกาแห่งกลางคืน หรืออีกาผี โดยทั่วไปมักจะถูกบอกเล่าว่านางครับ มีลักษณะเป็นนกฮูกยักษ์ หรือสัตว์ปีกขนาดใหญ่สีดำที่มีลักษณะคล้ายกับอีกา มันจะออกหากินในเวลากลางคืน มันเป็นตำนานที่ใช้ขู่เด็กที่ไม่ยอมหลับนอน และเป็นสัญลักษณ์ของความมืด และความอันตรายยามค่ำคืน ตามตำนานเล่าว่า มันจะวนเวียนอยู่รอบบ้านที่มีเด็กเล็กที่ยังไม่ยอมเข้านอน หากเด็กคนไหนไม่เชื่อฟัง หรือไม่ยอมเข้านอน นางครับก็จะโฉบลงมาและขโมยเด็กคนนั้นไป อันดับที่ 6 ไวเซอร์เฟราเอน ไวเซอร์เฟราเอนซึ่งมีความหมายว่าสตรีสีขาว เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานพื้นบ้านของประเทศเยอรมัน พวกเธอคือวิญญาณที่มักจะปรากฏในชุดสีขาวบริสุทธิ์ และมักเกี่ยวข้องกับปราสาทเก่าแก่ที่มีซากปรักหักพัง หรือสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ พวกเธอเป็นสัญลักษณ์ทั้งความมืดและความโศกเศร้า ไวเซอร์เฟราเอนมีลักษณะแต่งกายชุดสีขาว เป็นลักษณะที่เด่นที่สุดของพวกเธอ ชุดสีขาวอาจสื่อถึงความหมายบริสุทธิ์ เธอมีรูปลักษณ์ที่สง่างาม แต่ก็แฝงไปด้วยความทุกข์ที่เธอถูกฆาตกรรมในอดีต วิญญาณของเธอจะปรากฏตัวในปราสาทเก่าหรือสถานที่เก่าแก่ โดยเฉพาะปราสาทที่มีประวัติอันยาวนาน และมักเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุสำคัญหรือเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น มีเรื่องราวของไวเซอร์ฟาราเอน บ้างก็ว่าเธอเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ โดยเชื่อว่าเธอคือวิญญาณของสตรีชนชั้นสูงที่เสียชีวิตโดยการถูกฆาตกรรมภายในปราสาท และยังคงวนเวียนเพื่อปกป้องสมบัติของตระกูลหรือดูแลลูกหลาน โดยหนึ่งในตำนานที่โด่งดังที่สุด ซึ่งเชื่อกันว่าเธอเป็นวิญญาณของเจ้าหญิงที่ปรากฏตัวก่อนเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ก่อนที่จะเกิดขึ้นกับราชวงศ์ อันดับที่ 5 ลินวอร์ม ลินวอร์ม คือสิ่งมีชีวิตในตำนานที่พบได้บ่อยในนิทานพื้นบ้านของเยอรมัน และประเทศแถบเทือกเขาเอลป์ในยุโรปกลาง แม้จะถูกเรียกว่ามังกร แต่ลินวอร์มมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากมังกรที่เรานั้นคุ้นเคยกันในตำนานอื่นๆ โดยทั่วไปแล้ว ลินวอร์มมีลักษณะคล้ายมังกร มีลำตัวยาวเป็นเกล็ด มีขาหน้าสองข้างที่แข็งแรง และมีกรงเล็บที่แหลมคม ส่วนลำตัวที่เหลือจะเป็นเหมือนงูขนาดใหญ่ บางครั้งก็มีเพียงลำตัวที่ดูคล้ายงู พวกมันมักจะอาศัยอยู่ในถ้ำ ป่าลึก หรือแม่น้ำ โดยความแตกต่างที่สำคัญที่สุดของลินวอร์มจากมังกรทั่วไป คือมันไม่มีปีก และนี่คือจุดเด่นที่ทำให้มันแตกต่างจากมังกรส่วนใหญ่ในตำนานยุโรป ซึ่งมักถูกวาดภาพให้มีปีกขนาดใหญ่ และสามารถบินได้ ลินวอร์มมักจะพ่นพิษร้ายแรงออกมา หรือมีลมหายใจที่เป็นพิษ ไม่ใช้ไฟแบบมังกรทั่วไป และพวกมันมักจะถูกมองว่าฉลาดแกมโกง บางครั้งก็มีความโลภ สะสมบัติไว้ในรัง มีเรื่องเล่ามากมายที่เกี่ยวกับลินวอร์ม ซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับวีรบุรุษผู้กล้าหาญที่ต้องออกไปต่อสู้กับพวกมัน เรื่องราวที่โด่งดังที่สุด คือตำนานของลินวอร์มแห่งคอเกินฟอร์ โดยตามตำนานเล่าว่าลินวอร์มที่อาศัยอยู่ในหนองน้ำใกล้เคียงกับเมืองเกินฟอร์ มันมักจะสร้างความหวาดกลัวและทำร้ายผู้คนอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งมีขุนนางผู้กล้าหาญคนหนึ่ง ได้คิดค้นแผนการอันชาญฉลาดเพื่อที่จะสังหารมัน โดยใช้กับดักและแผนการหลอกล่อเพื่อล่อให้ลินวอร์มนั้นออกมา และเขาก็สามารถสังหารมันได้สำเร็จ เรื่องเล่านี้เป็นที่มาของสัญลักษณ์ของมังกรลินวอร์มที่ปรากฏอยู่บนตราประจำเมือง อันดับที่ 4 The Hag of the Moor The Hag of the Moor หรือแม่มดแห่งบึง เป็นแม่มดหญิงในตำนานพื้นบ้านของยุโรป โดยเฉพาะในแถบที่มีบึงหรือหนองน้ำ เธอเป็นสัญลักษณ์ของความอันตรายและความลี้ลับ แม่มดแห่งบึง มักถูกบรรยายว่าเป็นหญิงชราที่มีหน้าตาน่าเกลียด มีผิวหนังเหี่ยวย่น ผมเผ้ายุ่งเหยิง ร่างกายบิดเบี้ยว และมักจะมีดวงตาที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย โดยเธอจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลผู้คน ซึ่งเป็นสถานที่ที่อันตรายที่เต็มไปด้วยโคลนและก๊าซพิษ โดยสถานที่เหล่านี้เป็นเหมือนอาณาจักรของเธอ ซึ่งมนุษย์ทั่วไปไม่กล้าเข้าไปย่างกราย โดยเธออาจจะใช้เสียงหรือภาพดวงตา เพื่อล่อลวงนักเดินทางให้หลงทางเข้าไปในพื้นที่ของเธอ เพื่อที่เธอจะจับกินเป็นอาหาร บางตำนานเล่าว่าเธอจะลงโทษผู้ที่ทำผิดศีลธรรม ทำลายธรรมชาติ หรือบุกรุกอาณาเขตของเธอ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เรื่องเล่าเกี่ยวกับแม่มดแห่งบึง มักถูกใช้เพื่อสอนบทเรียน เกี่ยวกับอันตรายในการเดินทาง เข้าสู่พื้นที่ที่ไม่รู้จัก ความสำคัญของการเคารพธรรมชาติ และผลของกรรมที่เกิดจากการกระทำความผิด อันดับที่ 3 ฮันไวเซอร์ ตำนานเล่าว่าในช่วงศตวรรษที่ 17 มีชายคนหนึ่งชื่อฮันไวเซอร์ ชายผู้นี้อาศัยอยู่โดดเดี่ยวกลางป่าลึก เขาเป็นนักแกะสลักที่ขึ้นชื่อว่ามีฝีมือที่สุดในแถบนั้น มีข่าวลือว่าเขาศึกษาไสยศาสตร์จากคัมภีร์โบราณ และทำสัญญากับปีศาจเพื่อแลกกับพละกำลังเหนือมนุษย์ ไม่นานหลังจากนั้น ชาวบ้านเริ่มพบศพของนักเดินทางที่ถูกแขวนจากใต้ต้นไม้สูงในกลางป่า โดยมีรอยสลักรูปกะโหลกและกางเขนกลับหัวที่หน้าอกของเหยื่อ ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่มีใครกล้ากล่าวถึง เมื่อความกลัวเข้าครอบงำ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งจึงรวมตัวกันไปเผากระท่อมของฮันทั้งเป็น แต่หลังจากนั้นเสียงกรีดร้องและเสียงขวานฟันไม้กลับยังคงดังก้องอยู่ในป่ายามค่ำคืน ผู้ที่อ้างว่าเคยพบเห็นฮันไวเซอร์ ต่างเล่ากันว่าเขามีรูปร่างเป็นชายที่ผอมสูง ใส่ชุดคนตัดไม้ มีใบหน้าที่ซีดเผือก มีดวงตาเรืองแสงสีขาวซีด มือข้างหนึ่งถือขวานที่เปื้อนเลือด ส่วนอีกข้างลากโซ่สนิมที่ส่งเสียงดังในความมืด โดยเขามักจะปรากฏในเฉพาะที่คืนหมอกหนา หรือคืนพระจันทร์เต็มดวง โดยมักจะปรากฏต่อผู้ที่หลงทาง หรือผู้ที่โกหก หากใครได้ยินเสียงขวานฟันไม้กลางดึก นั่นคือคำเตือนสุดท้ายก่อนที่เขาจะปรากฏตัว อันดับที่ 2 The Doppelsöldner The Doppelsöldner เป็นคำภาษาในเยอรมันที่แปลตรงตัวว่าพลทหารรับจ้างสองเท่า ซึ่งหมายถึงทหารที่รับจ้างที่อยู่ในกองทัพแลนเน็กซ์ของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ในปลายช่วงศตวรรษที่ 15 ถึงกลางศตวรรษที่ 16 ที่พวกเขาได้รับค่าจ้างเป็นสองเท่าของทหารรับจ้างทั่วไป โดยเหตุผลที่พวกเขาได้รับค่าตอบแทนพิเศษนี้ เป็นเพราะว่าพวกเขาเป็นทหารที่กล้าหาญและปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งที่อันตรายที่สุดของสนามรบ ด็อปเปิลโซโนส่วนใหญ่เป็นทหารที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้ดาบขนาดมหึมาที่ต้องใช้สองมือในการเหวี่ยง หรือบางครั้งก็เป็นทหารที่ใช้หอกยาวที่มีทักษะสูง โดยบทบาทหลักของพวกเขาคือการเป็นทหารรบในแนวหน้าของกองทัพ พวกเขาจะได้รับคำสั่งให้ทำหน้าที่ที่อันตรายและมีความเสี่ยงสูง เช่นทำลายแนวหอกของข้าศึก เพื่อเปิดทางให้กับกองทัพหลักสามารถเข้าโจมตีได้ โจมตีธงข้าศึก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของกองทัพ เพื่อลดขวัญกำลังใจของศัตรู ยืนประจำการในตำแหน่งที่อันตรายที่สุด ในการเผชิญหน้ากับข้าศึกโดยตรง และปกป้องปืนใหญ่ของฝ่ายตน จากการโจมตีของข้าศึก ซึ่งหน้าที่เหล่านี้ต้องการความกล้าหาญอย่างสูง และความแข็งแกร่งทางกายภาพ ความเต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับความตายโดยตรง โดยเหตุนี้เอง ค่าตอบแทนที่สูงขึ้นจึงเป็นสิ่งจูงใจที่สมเหตุสมผล และวิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่ในสนามรบเก่าที่พวกเขานั้นเสียชีวิต โดยในบางคืนจะมีเสียงฟันดาบหรือเห็นร่างเงาของคนสูงใหญ่ อันดับที่ 1 รูเบอร์ซา รูเบอร์ซาเป็นผู้พิทักษ์ที่โด่งดังในตำนานพื้นบ้านของประเทศเยอรมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณเทือกเขาไกเซน ซึ่งเป็นเทือกเขาที่ทอดตัวยาวระหว่างสองประเทศ โดยพวกเขามักจะปรากฏในรูปร่างชายร่างยักษ์ หรือบางครั้งก็เป็นคนแคระ ชายชรา หรือแม้แต่สัตว์ต่างๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับอารมณ์และวัตถุประสงค์ของพวกเขา ชื่อของรูเบอร์ซา มีความหมายตามอักษรว่าเป็นผู้เก็บหัวผักกาด ซึ่งเชื่อกันว่ามาจากเรื่องเล่าในตำนานที่พวกเขาได้ลักพาตัวเจ้าหญิงไป และขอให้เจ้าหญิงนั้นนับหัวผักกาดท่ามกลางทุ่งนาเพื่อทำการถ่วงเวลา แต่ทว่าเจ้าหญิงกลับนับได้อย่างรวดเร็ว และสามารถหนีรอดไปได้ ทำให้ชื่อนี้ติดตัวเขามาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รูเบอร์ซาเป็นที่รู้จักจากบุคลิกที่ซับซ้อนและคาดเดาไม่ได้ เขาไม่ใช่ทั้งปีศาจหรือเทพผู้ใจดีอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สะท้อนถึงพลังธรรมชาติและจริยธรรมของมนุษย์ โดยเขาชอบทดสอบความซื่อสัตย์ ความเมตตา และความกล้าหาญของผู้คน เขาอาจปรากฏตัวในคราบของคนยากจน คนพเนจร เพื่อดูว่าผู้คนจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไร หากใครที่ปฏิบัติดีต่อผู้อื่น หรือมีความซื่อสัตย์ มักจะได้รับรางวัลจากเขา ในขณะที่คนชั่ว โลภมาก หรือหยิ่งผยอง จะถูกลงโทษด้วยกลอุบาย หรือความหายนะต่างๆ มีเรื่องเล่ามากมายที่เกี่ยวกับรูเบอร์ซา โดยหนึ่งในเรื่องที่โด่งดังที่สุด คือเรื่องที่เขาสอนบทเรียนให้กับกลุ่มพ่อค้าที่โกง และเอารัดเอาเปรียบกับผู้คน รูเบอร์ซาจะแปลงกายเป็นคนแก่ที่น่าสงสาร และได้ขอความช่วยเหลือจากกลุ่มพ่อค้าเหล่านี้ แต่สุดท้ายเขากลับปฏิเสธ เขาจึงใช้พลังของเขาทำให้สินค้าของพ่อค้าเสียหาย และทำให้พวกเขานั้นหลงทางในป่า เพื่อเป็นการสั่งสอนให้พวกเขารู้จักความเห็นอกเห็นใจแก่ผู้อื่น